สวัสดีครับ พบกันกับช่องกบนอกกะลาพาเพลิน วันนี้จะพาเพื่อนๆไปลงเยี่ยมบ้านคนพิการกันนะครับ รถตู้ก็กำลังจะมารับนะครับ
อือหืออือหือ
เปล่าใช่ไหมแล้วก็
เอาไปครับเอาไป
เที่ยวไหนกัน
ไปตรงเนี้ยครับ
นี่อะไร
แยกบ่อทองกล้องครับ
ชื่อว่าอะไร เดี๋ยวหน้าไปอีก
สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการเดินทางลงพื้นที่กัน ครั้งแรกของปีนะครับ หลังจากที่หยุดปีใหม่กันไปหลายวัน
ให้หายางยืดมารัดท้ายมาหน่อยอ่ะเออมันก็ได้มากระโดดไอ้เส้นละสิบบาทอ่ะรัดปุ๊บมันไปอย่างนี้เลย ก่อนที่เรามอสามแล้วมันก็รัดไม่รัดมันจ้องแกงจ้องแกงจ้องแกง เดี๋ยวให้พี่กิ้งซื้อให้ก็ได้ ยางรัดท้ายมอไซค์อ่ะเวลาเรามันรัดตรงนี้ได้ไง รัดปุ๊บมันขี่มันก็ได้ไม่ไม่กระพือ
ไม้กวาด
ไม่ยากไม่ยาก
วันนี้ก็เดินทางกันด้วยรถตู้ติดลิฟต์นะครับของเทศบาลที่ ให้บริการรับส่งคนพิการโดยเฉพาะเลยนะครับ
ไม่ได้
ดูอะไรแบบ
มือ ยก
นะ
ไอ้มองไปกวาดดูนะ
มือซ้ายมือขวามือ
เหรอ
ยืนหน่อยยืนหน่อยนะ
เอาแม่นๆนะ
เริ่มไฮดรอลิกมันเริ่ม
ไม่ดึงแล้วหลุดดีดเป๊ะนะ
หูเขา ไม่รับอะหูกลางอะ
เริ่มเลยดีแล้ว
อารมณ์ไหนปะ
ฮะ ไม่ต้องอะไรครับครับ
เพราะไม่ไฮดรอลิกมันดีอันนี้มันหลายปีแล้วมันตั้งแต่ปีไหน
ผู้ช่วยไม่ต้องไปไง
ผู้ช่วยต้องไปครับ
ห้าห้านี่ห้าหกสิบปีแล้วอ่ะแป๊บเดียวได้กบแล้วแป๊บเดียวไงสิบปีแล้ว
เดี๋ยวพี่ตุ๋ยไปก่อน ได้ไหมรถพี่ตุ๋ยเต็มพอดีเลยอะ
อ่าขึ้น มันขึ้นไปจุดวะตอนแรก
เดี๋ยวพี่เขียนไปวันหลัง ไปวันหลังไม่ได้ ไปวันหน้า วันนี้เต็มแล้ว วันนี้เราพาพี่ตุ๋ยไปก่อน ไปก่อนครับ เดี๋ยวครึ่งวัน
เขาจะลาจากรถไปทำไมเขาไม่ทำอะไรที่มันสะอาดเยี่ยมหน่อย รอยน้ำมันยังอยู่
น้ำมันอะไร
แม่ไม่ทำให้มันไม่น่าประทับใจก่อนไปเลยนะ
ไปเอาไปเอา
เขาบอกเขาจะไปแล้วเขาบอกจะทำทำไม
อันนี้น้ำมันเติมแล้วนะ
ยัง
ยังเหรอ โอเค
ทำความสะอาดรถเดี๋ยวมันก็เลอะอีก
แล้วงั้นปล่อยมันตายไม่ได้แล้วครับ
กดลงเลยก็ได้นะ
และอีกก็ทำอีก
ขยับไหม
นะ
ไม่ไม่พ้นเหรอ
เดี๋ยวพี่เขตมาไม่ได้
พี่เขียนไม่ไป
พี่เขตไม่ไปเหรอ
อ่าไม่ไปไม่ไป
ขึ้นเลย นึกว่าพี่เขตไปด้วย ขึ้นเลยครับ
อ๋อ
ไม่ไปไม่ไปครับ ได้ป่ะ
มันต้องมียางรัด
ครับ มันดีดออก
ก็ไม่กินเนี่ย ไม่กิน
ก็ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านของ คนพิการเป้าหมายที่จะลงเยี่ยมในวันนี้กันแล้วนะครับ
หยุดไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนลงด้วยค่ะ
คนกดขึ้นไว้หน่อยแล้วนี้มันจะลงอีก
ขึ้นอีกครับอีกหน่อย
ขึ้นมาหน่อยนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลื่อนลงเอง มันจะเลื่อนลงเองเยอะๆๆๆ ตรงเลยตรงเลย ตรงเลยตรงเลย ไปด้วยไปด้วย
ระวังมันหนีบนะ
หนีบอะไร
มีป้ายติดไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าระวังสุนัขดุ เจ้าของบ้านก็กำลังเก็บ สุนัขอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่กล้าเข้าไป รอให้เขาเก็บเรียบร้อยก่อน
นี่อันนี้ไม่เคยเห็น
ประตูต้องเปิดออก
ก็เปิดออก
อ๋อ
ก็ได้แอบไปฝั่งนู้นก็ได้ เอาลงมานี่ยืนมานี่
ฝั่งนู้นได้ป่ะ
กลุ่มนี้เป็นตาอะไรกันนี่
ฮะ อ๋ออันนี้แว่นกันแดด อ๋อ
ได้ไหม
พอใส่เดี๋ยว มันปิดบังสายตา <laughs> สวยจังเลย
รถไม่มีแหละ มีกระลิงปิงด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตบันทึกวิดีโอนะครับ เก็บน้องก่อนน้องตัวใหญ่มาก
อุปกรณ์อุปกรณ์
กล้องดีไหมอ่ะ ใช้กล้องดีไหม ปกติ
สวัสดีค่ะ
ตกใจเสียงดัง
ทักทายเหรอ
ฮะ
ทักทายเหรอ
ทักทายทักทาย
เป็นไงบ้าง
อันนี้ได้ใช้ทุกวันไหมครับ ใช้ใช้บ่อยไหม
วันเว้นวันวัน
วันเว้นวันครับ
อาทิตย์ละสองวัน
ฮะ
ใช้ที
ถ่ายครับถ่าย
ช่วงนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยลง
อืม
ไม่ค่อยออก อากาศมันหนาว
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากออกจากบ้าน
ใช่ อากาศมันหนาว ทองละ
สองหกสี่เจ็ดเก้าสี่ เจ็ด เก้าสี่
พี่เหลน วุ่นวายจังเลย
ตัวใหญ่ดีจังเลย
เอาลง
อ๋อนี่ดัดแปลง ง่ายๆเลย
ใช่ครับมัน
หุ้มๆไว้
มันเป็นแผล
อ๋อเป็นแผลเลย
ใช่ครับ
ขออนุญาตเก็บรูปหน่อยนะคะ
เออ
ก็เลย
อืม
เอาไฟเบอร์มาพัน
เอ้ยตรงตรงวางมันเป็นตุ่ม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 
เป็นแผลประทับผมเป็นตอนถ้าผมไม่ใส่รองเท้าเนี่ยผมเคยเป็น
ใช่
นั่งอยู่เงี้ย เย็นมาปุ๊บโหเป็นแผลกดทับผม ผมเลยต้องใส่รองเท้าตลอด
แต่รองเท้าจะช่วยได้เยอะครับ ขาตรงขาตก
แล้วอย่างมันประคอง
เวลาขาตกอะไรนี้มันก็จะ เราจะได้ไม่ไปขูดเป็นแผลอะไร
คอง
มันมีบางจังหวะที่ขามันจะตกลง
พี่เล็ก
ไม่เล็กนะ ไม่เล็กเลย
วิ่งมาระยะทางเท่าไหร่แล้วครับ
อะไรฮะ
กี่กิโลแล้ว
ไกลอะ
ไกลแล้ว
วิ่งวิ่ง
ตอนปีใหม่ไม่ค่อยมีรถก็ไป
วิ่งวิ่งวนๆอยู่แถวนี้
มากเลย ผมยังบังคับไม่ได้ขนาดนี้นะ ผมมือดียังบังคับไม่ได้ขนาดนี้นะ
ไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้อง
เอ๊ะลองลองเป็นพื้นแบบนี้ได้ไหมครับ เคยเคยลอง
ได้ลงลงได้ไหม แทงข้างหน้าข้างหลัง
ผมจับได้หมด อุ้ยโทษค่ะ ผมจับได้หมด
อ่าแทงข้างหลังผมก็อยู่แต่ข้างหลัง
แต่ถ้าพื้นนี้ก็จะ ยาก เวลาเวลาไปตามกันแล้ว
ต่อไปก็เทพื้นเลย
ว่าจะย้ายประตูไปตรงติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวเลยให้แค่พอรถเข้ามาจอดแล้วเปิดประตูได้อะ
ผมไม่ชอบ ขนาดผมใช้กางเกงได้บางทีเพราะว่าที่กางเกงได้ไงเวลาตก ต้องตก
อันนี้มีไฟฝากมันก็ยากให้มันถึง
อะไรนั่นแหละ
สายก็มีสองเส้น มันก็จะเป็นสองข้าง
มันมันเวลาลงมันต้องดึงสองข้างเหรอ
ใช่
เพราะมันมีโช้ค
เพราะว่าเวลาเราต้องดึงอะนะแล้วเราก็ต้องกด ตรงข้างหลังด้วย
เนี่ยมันมีโช้คสองตัว
มันมีสองข้างเห็นไหม
แล้วถ้ากดไม่พอดีก็ข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำ
สาย สายมันจะโยง
อ๋อมันเป็นโช้คสองตัว
สายมันจะโยงมาเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ
อ๋อ มันไม่เหมือนในคันสีแดงของผมอะอันนั้นมันเป็นที่สองนะตัวเดียวไง
ไปฮะ
กดตัวเดียวแล้วมันลงเพราะมัน
ครับ
มันกดไปพร้อมกันที่เอียงข้าง
ใช่ถ้ากดไม่พร้อมกันนั่น
ใช่ถ้าไม่พร้อมกันเอียงข้างทีนี้หนูก็เลยพอนี่หนูก็ยกเขาขึ้นก่อนแล้วหนูก็ค่อยกดให้มันเด้งขึ้นมาเองให้มันเสมอกัน
เอียงอย่างนี้ เพราะว่านี้ถ้ากด พอเราลุกขึ้นมานั่งก่อนใช่ไหม
ครับ
พอกดปุ๊บอันนี้มันก็จะเด้งขึ้นมา
ขึ้นมาเอง
ค่อยๆขึ้นมาทีละหน่อย
แล้วสายผมมองแล้วสายมันถึงมือเบรกจักรยานติดตรงนั้นได้เลย
ถึงถ้าใส่มันยาวไปนะ
ถึงถึง
เพราะ มัน มันเอาไว้ตรงนี้เพราะว่า คนที่ว่าสามารถเอาเข็นได้
คนนี้ก็ใช้ได้ไง
เออเข็นได้นั่นได้ไง
มันมันเป็นมันเป็นรถของผู้สูงอายุอ่ะ
อันนี้ อันนี้เออใช่อันนี้ถ้าเกิด
คือ
เป็นคนคนคนมาช่วยก็มันก็ได้ข้างเดียวอะไปอยู่ฝั่งหนึ่งก็
ดึงได้สามารถมีแรงที่จะ เอาหลังตัวเองดันไปดันลงไปเองได้อะไรเงี้ย
แล้วนี่ค่อยๆถึงเอาดังหลังดันก็ค่อยๆ
แต่พอเรามัน
ไม่ได้แบบไปเลย
เคยหงายบ้างยังครับ เคยหงายยัง
ไม่
ไม่เนาะ น้องน้อยขาขามันก็ถ่วงอยู่
เนี่ยแล้วเพราะว่าล้อนี้อยู่ไกลมาก
อืม
ล้ออยู่ไกลอยู่ไปข้างหลังไกลข้างหน้ามาก
ถามไม่อยากให้เขาลองยังไงเนี่ย
ฮะ
เพราะของ
ถามไม่อยากให้เขาลองยัง
เนี่ย ของของพี่ตุ๋ยยังล้ออยู่แค่ประมาณตรงนี้ใช่ไหมแต่ของเขาอ่ะ
<laughs> น่าจะหงายยากอ่ะ
เพาไปอยู่นู่นเลยนะ เพาไปอยู่เลย
ผมก็จะ
เออต้องซื้อเบรกมา ย้ายสายตัวปรับนี้ให้ ไม่งั้นปรับยากไง
ไปปรับเนี่ยนะไอ้ปรับเอ็น
ถ้าถ้ามันใช้เบรกใช้ตัวเบรกจักรยานอ่ะมาใส่ปรับเพลา
ใช่
แล้วมันก็จะใช้บีบกดมาได้เลย เพลาขาด
อันนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มคล่องแล้วไอ้ตรงไอ้ตรงปรับเอนนะ แรกๆหนูก็สับสนเหมือนกันอ่ะ
เพราะมันไปอยู่ข้างๆไง
ใช่
คนเดียวมันทำยาก
มันอยู่ใกล้ๆเบรก เบรกล้อพอดี
ใกล้ๆเบรกล้อ
ใช่ค่ะ ต้องวนหน่อย แล้วก็มันเป็นโช้คมันดันลงกว่าจะลงเนี่ยแข็งมาก
แต่ถ้าเกิดมันอยู่ตรงนี้เราบิดแล้วกดลง
ใช่
แต่ถ้าสองคนอาจจะง่ายเลยเพราะว่า สามารถ คนนู้นคนตรงนู้นคนหนึ่งคนหนึ่ง
ใช่ อันนี้หนูจะปรับลงก่อนแล้วก็เอาสอดเข้าเกม พอก่อนเอาลงหนูก็จับพอนั่งก่อนแล้วหนูก็
อ๋อตรงนั้นเหรอ
ค่อยดึงให้มันขึ้นใช่
เดี๋ยวรถตู้ไม่ทัน
ไปครับกลับก่อนครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ดีครับ
วันก็ลงตัวนี้หมุนตรงนี้
ไม่ไปไหน
สามห่อนะเดี๋ยวจะได้เอา ไป เดี๋ยววันที่ ไปรอบหน้าหรือมารอบหน้าก็ เตือนด้วยเลย เดี๋ยวจะลืม
ไม่ร้อนนะร้อนไหม
เลย
เทปูนหมดหนูจะ เพราะฝุ่นมันเยอะมากบ้านเรา
อืมเทหมดก็ดีนะครับ แต่ก็จะร้อนมากกว่าเดิม
ใช่ ใช่หนูว่าเทปูนมันร้อนถ้าอันเนี้ยมันร้อนเราก็ฉีดน้ำมันก็เย็น
จะเป็นปูน
ถ้าฝุ่นมากหนูก็ฉีดน้ำสองสามรอบวันหนึ่ง บางทีมันฝุ่นมันจากปากซอยด้วย
แต่ไม่อยาก
รถอะไรเดี๋ยวดูไม่ได้เลยของ
ไม่อยากเทหมดแล้วปู
มันร้อน
ยิ่งปูนเยอะก็ยิ่งร้อน แต่หมาชอบมาขี้ปากซอยเนี่ย
หมาบ้านอื่นนะไม่ได้หมาบ้านเรา
แล้วชอบมาตรงหน้ารั้วเราพอดีเลย เราก็ต้องขยับขยับรั้วไปตรงโน้นอีก ตรงนี้เลยขายก๋วยเตี๋ยว ให้เธอก็นั่งรถไปกินก๋วยเตี๋ยวเย็นเลย
เออพอดีอะออกไปกินก๋วยเตี๋ยว ปล่อยลูกน้องเลยนะ
รู้แล้วปล่อยทำไมอะ
<laughs>
ดู
ได้ไปหาที่นอน
ลิ้นห้อยอะ
เริ่มร้อนแล้วเนี่ย
โอ้ตากแดดอะ
เข้าไม่ได้มันติดโซ่แล้วไง
ได้ได้แค่นั้นแหละ คุณพี่เขาแค่นั้นแหละ
เออเครื่องยกแบบนี้ก็ดีนะ
เธอก็ติดติดติดหลังรถเธอดิเธอก็นั่งไว้ข้างหลังคนเดียว
ต้องเป็นรถตู้แล้วครับ
ไม่เกลียดแล้วพี่บน
มาจาก
มาจาก
พี่พลก็มาจากภาษาลาว
แต่ที่ข้าวเราถึงยังมีข้าว
ข้าวไหนเรา ข้างหน้าปากทางนี่ไหม
กินเทศบาล ไอ้ถึงยังมีข้าว
เดี๋ยวผมแวะกินข้าวก่อนนะนะพี่
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
ไปไหนครับ
ฮะ กลับเลยครับ
กลับเลยครับ เมื่อไรบ่ครับ
ตั้มแวะร้านที่มีก๋วยเตี๋ยวนะ
ก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับภารกิจวันนี้
ได้เลยครับ เอานี่ดีกว่านะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ
ก๋วยเตี๋ยวไป
เจ๊
ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า
เจ๊ร้องไห้ถือไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีครับ